แต่ละทักษะแต่ละ skill มงจะลงที่ใคร ใครคือที่สุดของแต่ละทักษะ แล้วสาวไทยคนไหนจะเป็นที่สุดของทักษะเหล่านั้น หลังจบ VNL 2024 สนาม 2 มาค่ะ มาดูกัน เริ่มอลางช้างเลยค่ะสำหรับสาวคนนี้วากัสค่ะ จากทีมชาติตุรกี จบสนาม 2 ค่ะ เธอ top form สุดๆ ค่ะ เป็นผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดของรายการนี้ทำไป 187 คะแนนเป็น Best Scorer ไม่จบแค่นั้นค่ะ ด้วยความฮอตและความปังของเธอค่ะ เธอยังพ่วงมาอีกหนึ่งตำแหน่ง Best Attacker หรือผู้ที่ทำคะแนนจากการขึ้นตบมากที่สุดค่ะทำไปถึง 162 คะแนน สุดยอดค่ะ ตุรกีเองก็จะพบกับสาวไทยในสัปดาห์ที่ 3 นี้ด้วยค่ะ และนี่ก็คือตัวเต็งคนหนึ่งของทีมชาติตุรกี ส่วนสาวไทยของเราค่ะ ผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะทำไป 105 คะแนน และเธอก็คือผู้ที่ทำคะแนนจากการขึ้นตบสูงสุดให้กับทีมชาติไทยค่ะ Best Attacker อยู่ในลำดับที่ 10 ของรายการค่ะทำไปถึง 92 คะแนน โอ้โห บุ๋มบิ๋ม top form สุดเลยค่ะ แค่เปิด 2 ตำแหน่งแรก เธอก็คว้าไปแล้วเรียบร้อยค่ะ มาถึงสุดยอดของผู้ที่ทำคะแนนจากการขึ้นบล็อกได้เยอะที่สุด Best Blocker เฮนาคูตากิส จากเซอร์เบีย เธอทำคะแนนบล็อกได้สูงที่สุดของรายการนี้ค่ะ เธอทำไปถึง 33 คะแนน ส่วนสาวไทยของเราที่ทำคะแนนจากการขึ้นบล็อกได้มากที่สุดค่ะ เตยหัตถยาบำรุงสุขอยู่ในลำดับที่ 11 ร่วมของรายการค่ะทำไปถึง 10 คะแนน ปรบมือให้สาวเตยค่ะ ก็บอกแล้วไงคะ MB ของเราฟื้นคืนชีพแล้ว มาถึงผู้ที่ทำคะแนนจากการเสิร์ฟเอสได้มากที่สุดของรายการนี้ค่ะ Best Server คาเมล่าเวสเซลจากเยอรมนี ถือว่าน่ากลัวอีกคนค่ะ สัปดาห์สุดท้ายสัปดาห์ที่ 3 ค่ะ สาวไทยของเราก็พบกับสาวเยอรมนี แล้วดูสิคะ ผู้เล่นของเยอรมนีทำ Best Server หรือว่าผู้ที่เสิร์ฟเอสได้เยอะที่สุดค่ะเวสเซลค่ะ เธอทำไปถึง 14 คะแนน ไม่ธรรมดาจริงๆค่ะ สาวไทยต้องรับตั้งรับดีๆนะคะ ส่วนสาวไทยของเราค่ะ ผู้ที่ทำคะแนนจากการเสิร์ฟเยอะที่สุด บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะทำไปถึง 11 คะแนน โอ้โห มาอีกแล้วค่ะ ชื่อนี้บุ๋มบิ๋มชัชชุอรกวาดไป 3 รางวัลแล้วค่ะ เธอเป็น Best Server อยู่ในอันดับที่ 3 ของรายการค่ะ เรามาดูผู้เล่นที่เซตได้ยอดเยี่ยมที่สุดของรายการนี้กันบ้างค่ะ Best Setters มาอีกแล้วค่ะ คู่แข่งในสัปดาห์หน้าของเรา สาวเพียร์คาสเนอร์จากเยอรมนีค่ะ เธอเซตสำเร็จไป 215 ครั้งค่ะ เซตให้เพื่อนตบสำเร็จไป 215 ครั้ง error 9 ครั้งค่ะ เปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงถึง 10.37% ค่ะ สาวไทยของเราค่ะแน่นอนค่ะ เป็นใครไปไม่ได้ นุกนิกณัฐนิชาใจแสนค่ะ เซตสำเร็จสูงสุดสูงถึง 172 ครั้งค่ะ error 6 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จอยู่ที่ 26.58%ค่ะ อยู่ในลำดับ 6 ของ Best Setter เอาแล้วไงไม่ธรรมดาค่ะ เดบิวต์สนามแรกก็ปังแล้วค่ะ มาถึง Best Digger ค่ะ ผู้ที่ขุดได้สำเร็จสูงสุดของรายการนี้ เคียร่าแวนริกจากแคนาดา เธอขุดสำเร็จไปถึง 103 ครั้งค่ะ error 32 ครั้ง คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จสูงถึง 70.07%โอ้โห สาวแวนริกตบก็ดีค่ะ ขุดก็ปัง สมมงจริงๆเลยค่ะ สาวไทยเราก็ไม่ยอมน้อยหน้าค่ะ และเธอคนนี้ค่ะ top form สุดๆค่ะ จากลีกเกาหลีใต้ 2 วิภาวีสีทอง เธอคือที่สุดของทีมชาติไทยในการขุดลูกตบค่ะ ขุดสำเร็จไปถึง 67 ครั้งค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์สำเร็จ 77.91% ค่ะ อยู่ในลำดับที่ 16 ร่วมของรายการ ปรบมือค่ะ เอาละค่ะ หัวเสาแซงลิเบโรไปแล้วนะคะสำหรับทีมชาติไทย และมาถึงที่สุดของทักษะสุดท้ายค่ะ Best Receiver หรือผู้ที่รับบอลแรกได้ดีที่สุดของรายการนี้ค่ะ และตำแหน่งนี้มงลงที่สาวไทยค่ะ บุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีค่ะ ปรบมือ เธอรับเสิร์ฟสำเร็จไปถึง 66 ครั้งค่ะ error 12 ครั้ง จากโอกาสในการรับ 151 ครั้งค่ะ คิดเป็นเปอร์เซ็นต์รับสำเร็จ 28.82%ค่ะ โอ้โห สุดยอดจริงๆเลยค่ะ หัวเสาของเรา และนี่คือที่สุดของทักษะ skill แต่ละด้านค่ะ บุมบิมชัชชุอรโมกศรีของเราค่ะ เป็นที่สุดของการรับเสิร์ฟค่ะ อยู่ในอันดับหนึ่งของรายการนี้ เธอคือผู้เล่นที่ทำคะแนนสูงสุดให้กับทีมชาติไทยค่ะ ยังไม่จบแค่นั้นค่ะ เธอยังเป็นที่สุดของผู้ที่ทำคะแนนจากการบุกและการเสิร์ฟที่เยอะที่สุดของสาวไทยค่ะ ส่วน Best Blocker หรือผู้ที่ทำคะแนนสูงสุดในการขึ้นบล็อกคือหัตถยาบำรุงสุขค่ะ นุกนิกณัฐนิชาใจแสนค่ะ เดบิวต์สนามแรกเธอก็ปังเลยค่ะ เป็น Best Setter และสุดท้ายค่ะ คนที่ขุดบอลจากการตบของคู่แข่งได้เยอะที่สุดค่ะ 2 วิภาวีสีทอง สุดยอดค่ะ ปรบมือให้กับสาวๆทีมชาติไทยทุกคนค่ะ และนี่คือที่สุดในทักษะ skill แต่ละด้าน หลังจบ VNL สนาม 2 ก่อนจากกันไปกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ